ที่พักปฏิบัติธรรมเนี่ย ท่านมีของท่านพอดีก็เลยปีกวิเวกพอปีกวิเวกก็เลยนึกถึงก็เลยว่า ญาติธรรมที่เคยเจอกันตามสำนักต่างๆที่ตะเวนมาตามสำนักต่างๆ ถ้าใครอยากปีกวิเวกก็มาอยู่อาศัยอยู่ได้มาภาวนาอยู่ได้ช่วยเหลือตัวเองทุกกรณีนะตั้งแต่เต็นท์ตั้งแต่ที่พัก มีให้แต่น้ำกับไฟน้ำกับไฟก็เป็นน้ำธรรมชาติ ขุดจากคลองน้ำไหลแล้วก็มากันส่วนไฟก็ไปโซลาร์เซลล์อะไรทำนองนี้แหละลูกหลานมันก็เลยฝากมาบอกกล่าวอีกครั้งหนึ่งเผื่อ นักปฏิบัติก็ต้อง กล้าเนาะกล้าอยู่แบบสมถะกล้าอยู่แบบ อัตคัด แต่เราอัตคัด ก็ไม่ถึงขนาด ลำบาก อย่างเงี้ยลูกหลานเพราะว่า เราอยู่ในสถานที่ ยังไงก็ไม่ใช่เข้าป่า หรือเดินตามภูลำเนาภูเขาอะหรือเข้าป่าแบบพ่อแม่ครูอาจารย์ไปนะอันนี้ก็ป่าเหมือนกันแต่ป่าส่วนตัว ก็เลยเล่าให้ลูกหลานฟัง ว่า ญาติธรรมนั่นแหละค่ะถ้าญาติธรรมต้องการปลีกวิเวกไปภาวนาอันนี้อยู่ไกลนะเมื่อกี้ที่อ่านให้ฟังแหละอันนี้พูดไปทั่วพูดออกอย่างนี้ก็จริงแต่ว่าก็เผื่อมีสายทางสายธรรมเผื่อจะคิดจะไปเพราะว่าไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้เก็บ <laughs> ไม่ได้มีค่าปัจจัยอะไรแม้แต่บาทเดียวเนี่ยเพราะว่าไม่ได้คิดเป็นอะไรอะที่เขาเรียกอะไรเนาะ เอาไม่รู้แหละนะไม่ได้ทำธุรกิจ พุทธพาณิชย์แต่ลูกหลาน <laughs> แต่ว่าพวกเราไม่กล้าพูดคำนี้เพราะพวกเราเป็นแค่อุบาสิกานะไม่ได้เสียทรัพย์เราลูกหลานแต่ลูกหลานต้องหาเต็นท์ไปกลางเอง นี่หมายถึงว่านักรบที่ต้องการบรรลุธรรมต้องการสู้กับกิเลสมารต้องการภาวนาให้ถึงที่สุดค่ะมันมีจริงอ่ะเพราะว่า ใครบวชใครสละทางโลกก็หวังจะรู้ธรรมเห็นธรรมเพื่อกำจัดจิตใจ ที่เป็นธรรมชาติอ่ะเพื่อกำจัดใจฝ่ายเป็นอวิชชาที่เพื่อกำจัดใจถึงที่ ความไม่รู้ที่เราหลงโลกมาหลายภพหลายชาติถ้าเราไม่ปลีกวิเวกแบบนี้ถ้าเราไม่อยู่แบบเดี่ยวๆอย่างนี้มันก็ จะช้า แม่แจ้ก็เคยพอดีมีคำถามเยอะเลยว่า แล้วทำไมเราถึงจะสร้างสติ เราก็ถึงจะรู้เท่าทัน สภาวะจิตที่มันปรุงแต่ง มันปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา มันคิดคิดคิดอยู่ตลอดเวลามันพูดพูดอยู่ตลอดเวลามันไม่หยุดเลยทำไมเราถึงจะรู้เท่าทันมันทำไมเราถึงจะรวยสติขั้นมหาสติมหาปัญญาก็มีคำถามมาแบบนี้เนาะ นี่แหละคือหลักฐานคือพยานที่เราถึงจะต้องมีสถาน ที่ ที่พักปฏิบัติธรรมเกิดขึ้น นี่แหละคำถามนี้แหละเป็นหลักฐาน คำถามนี้เป็นพยานจ้ะ ถ้าเราไม่ปลีกวิเวกถ้าเราไม่อยู่กายวิเวกใจกายวิเวกจิตวิเวกวิเวกแปลว่าอยู่เดียวๆค่ะแต่ว่าไม่มีผู้คนอยู่กับร่วมกับเราเลยอย่างเงี้ยค่ะคำว่าวิเวกจ้ะ วิเวกกายนะส่วนวิเวกใจก็เหมือนไม่มีใครมาอยู่ร่วมกับเราเลยอีกเหมือนกัน แล้วทีนี้พอมันต่างจิตเป็นธรรมชาตินะลูกหลานมันก็เลยไม่มีดวงจิตดวงอื่นมากระทบนั่นเองนี่เราสำหรับเราอยากจะเข้าให้ถึงธรรมไหนๆเราก็หันหลังแล้วให้กับทางโลกแล้วเราหวังไม่อยากจะมาเวียนว่ายตายเกิดเนาะขอบางอาจพูดอย่างนี้กันเนาะทุกคนหันหลังให้โลกแล้วก็หัน แล้วก็เข้าสู่พระศาสนามาทำตามพ่อแม่ครูอาจารย์มาตามคำสอนพระพุทธองค์ ก็จะทำทุกกรณีที่ท่านให้ทำข้อวัดข้อเว้นข้อปฏิบัติ ก็เราพูดเราดำเนินมาก่อนเราก็เลยแบ่งปัน เพราะว่าเรา นิสัยเราก็รู้เนาะว่าเราเป็นนิสัยอย่างไรมาก่อนจ้ะไม่ใช่เราไม่รู้แต่ทำไมเรามาทำความเข้าใจเรามาปฏิบัติเรามาตั้งสติเดินปัญญาสอนใจ ที่ใจมันวิเวกนี่แหละแล้วมันเข้าใจได้จ้ะพอมันเข้าใจได้มันก็เลยทำให้เราเนี่ย วางอุปทาน ท่านเรียกอุปทานคือพอเข้าใจได้แล้วมันก็ไม่ยินดีนั่นเองลูกหลานแล้วทีนี้เรา จะไม่ตะกะ <laughs> เราจะไม่รีบร้อนเราจะไม่เร่งรีบเราจะค่อยๆสอนใจไปเรื่อยๆนะเอาสติปัญญานั่นแหละมาสอนใจ สติปัญญาก็แม่แจ้ก็พูดแล้วพูดอีกเนาะว่ามันมีในมนุษย์ทุกคนเพราะว่าพอดีมนุษย์เนี่ยมีสติปัญญามาในมนุษย์เท่านั้น จ้ะแล้วก็ไม่มีในเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ไม่มีตัวสติปัญญานะมีแต่ตัวรู้มีแต่ธาตุรู้แต่ว่าถ้าเข้าร่างมนุษย์เมื่อไหร่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเมื่อไหร่จะมีตัวนี้ ก็เลยเอาตัวนี้เราออกมาใช้ถ้าเราปลีกวิเวกเราก็จะใช้ได้เต็มที่เพราะไม่มีงานไม่มีกิจกรรมเพราะฉะนั้นเราต้องเปลื้องงานเราต้องไม่ให้มีกิจกรรมไม่ให้ก้อนธาตุนี้มีกิจกรรมไม่ให้ก้อนธาตุนี้ มีงานก็ตัวนี้มันเลยว่างทั้งกายทั้งใจ มันก็เลยปฏิบัติได้แบบมัน ไม่มีสิ่งมากระทบอะลูกหลานคือมันไม่มีงานอะลองดีไหมอ่ะมันคำถามบอกว่าทำไมถึงจะ เราถึงจะรู้ทันความคิดของสังขารตัวจิตตัวคิดตัวปรุงนี่แหละค่ะถ้าไม่ปลีกวิเวกก็เอาชนะมันยากดังนั้นเราต้องปลีกวิเวก หาที่ภาวนา แต่ธรรมดาแล้วเราก็หายากที่เราจะได้ปลีกวิเวกเพราะเราเป็นสตรี ต้องพึ่งพานี่แหละวัดวาอารามจ้ะเพราะว่า สตรีไทย ที่จริงแล้วแม่ชีไทยแม่ชีไม่มีในพระศาสนา เนี่ยเพราะนั้นมีแต่อุบาสิกาเพราะนั้นพวกเราก็เลยอยู่ในฐานะอุบาสิกานั่นเอง แต่ว่าพอดีก็แม่แจ้เขาพูดให้ฟังแล้วแม่แจ้ก็ขอฝากในคลิปนี้อีกเนาะก็พอดีพระมเหสีรัชกาลที่สี่พระองค์ทรงก่อตั้งขึ้นมาก่อตั้งขึ้นให้มีสถาบันแม่ชีไทยเกิดขึ้น สรุปแล้วแม่ชีไทยมีแต่มีในเริ่มมีในรัชกาลแผ่นดินที่สี่ จ้ะแล้วทีนี้ ก็เลยมีมาตั้งแต่นั้นเพราะนั้นไม่ ท่านก็เลยให้รูปลักษณ์ออกมาให้เสียสละฆ่ากิเลสเพิ่มเติมโดยการปลงผม ปลงเกศาแล้วยังโลมาอีกเนี่ยแล้วก็ละทางโลก เข้าสู่ทางธรรมหันหลังให้บ้านให้ครอบครัวเนี่ย ถ้าอุบาสกก็เข้าหันหลังเข้าให้กับครอบครัว อุบาสิกาก็หันหลังให้ครอบครัวเช่นกันเพราะนั้นนี่คือพุทธบริษัทสีนะพระพุทธเจ้ารับไว้เป็นลูกนะเพราะนั้นถ้าเรากล้าเป็น พุทธกล้าเป็นอุบาสกอุบาสิกาเราก็คือลูกของพระพุทธเจ้านะเราลูกเลยนะรับเลยนะเพราะว่า ทรงบัญญัติไว้แล้วทรงอนุญาตไว้แล้วทรงประกาศไว้แล้วทรง แม่แจ๊ก็เรียกภาษาเจ้าไม่เคยเป็นนะลูกหลาน ตั้งยศให้แล้วนะเนาะเอาไงดีอ่ะ เดี๋ยวก็รีบๆแจ๊ก็พูดไม่ทัน ประทานให้และอนุญาตแล้วฉะนั้นเราก็อยู่ในฐานะลูกพระพุทธองค์ทันทีทีนี้เราก็เลย อยู่ต้อง แต่ว่าครั้งเริ่มต้นมีอุบาสิกาเนี่ยมีแม่ชีเนี่ย เขาต้องจัดเป็น ที่อยู่ให้อยู่ตามวัดวาอารามนะทีนี้ อยู่กับพระคุณเจ้าอ่ะให้พระเจ้าปกครองไม่ให้ออกมาอยู่ตามลำพัง แต่ทีนี้การในเวลาผ่านไป ก็ภาคปฏิบัติทำให้เรารู้ได้ว่าแท้จริงถ้าเราขออนุญาตปลีกวิเวกก็ย่อมได้ไม่ผิดนะลูกหลานนี่อันนี้ที่พูดถึงเรื่องนี้ก็จะให้ทราบว่า ผู้ออกมาปลีกวิเวกออกมาภาวนาไม่ได้อยู่ในไม่ได้พึ่งพาอาศัยไม่อยู่ในกลุ่มไม่ได้อยู่หมู่คณะไม่ผิดหรอกค่ะเพราะว่าถือว่าเราปลีกวิเวกถือว่าเราแต่ว่าเราไม่ใช่ธุดงค์เนี่ยแล้วเราก็อยู่ในที่ที่ ปลอดภัยแล้ว เราก็อยากจะช่วยตัวเองช่วยจิตตัวเองให้มันได้ว่างให้จิตมันว่างไม่ให้มันมีกิจกรรมนั่นแหละไม่ให้มันกระทบนั่นแหละแล้วถ้ามีกิจกรรม ถ้าพูดเงี้ยปั๊บก็ไม่ได้ว่าลบหลู่พระคุณนะ ถ้ามีกิจกรรมเนี่ยมันจิตมันทำงาน อยู่แล้วพอมันเสร็จแล้วมันก็ไปภาวนาหมายถึงว่าอุบาสิกานี่นี่หมายความว่าไปพึ่งนี่นี่ไปพึ่ง วัดวาอารามไปพึ่ง นั่นแหละสถานที่ ของพระศาสนา ทีนี้ มันพอมีกิจกรรมมันก็ทำจิตมันเป็นผู้บงการทั้งหมดนะทำงานทั้งหมดจิตเป็นคนสั่งทั้งนั้นมือมันทำตามสังขารมันทำตาม นี่ค่ะจิตดวงเดียวทำงานให้กับ ที่มาพึ่งอาศัยด้วยแล้วก็ทำทุกอย่างเลยพอว่างแล้วก็ได้ภาวนาทีนี้พอไปภาวนาเวลามันกระชั้นชิด เวลาคิดก็ได้เวลาต้องไปทำธุรกิจกรรมของที่เราอาศัยอีกอยู่ดีวันนี้จิตมันก็เลยมันกังวลแล้วกิเลสมันฉลาดด้วยมันภาวนาไปเราตั้งหน้าตั้งตาจะ เดินปัญญาทำวิปัสสนา ทำความเข้าใจอนิจจังทุกขังอนัตตายังไม่ทันไรมันก็จะมาเตือนว่าใกล้จะได้เวลาไปทำกิจกรรมอีกแล้วนะเนาะมันเป็นแบบนั้นลูกหลานเพราะว่าถ้าไม่ดำเนินมาจะไม่รู้หรอกว่าจิตมันทวงจิต มันเป็นอะไรอะมอบงานให้มันแล้วอะมันก็รู้ว่างานมันคือแบบนี้มันกังวลแต่ยายแจ้ว่ามันเป็นอุบายของกิเลส เราแทนที่มันจะเปิดให้เราได้ดำเนินลวดแต่มันมาคอยเตือน มันคอยเตือนได้เวลากลับไปทำกิจกรรมอีกแล้วนะแล้วก็จะเป็นแบบนี้แล้วสมมติเรา บวชมา3 ปี 4 ปี 5 ปี 10 ปีจนเป็น30 ปี 10 ปีถ้าเราไปอยู่ในหมู่คณะจิตเราก็จะไม่เข้าถึงอวิชชาจิตเราก็จะไม่เข้าถึงการฆ่ากิเลสจิตเราก็จะไม่เข้าถึงการจัดการกับ จิตเราที่เกิดกำเนิดมาจากธรรมชาติเพราะเรามาบวชนี่เรามาจำกัดมา กำจัด <laughs> มากำจัดอวิชชามากำจัดจิตที่เป็นธรรมชาติจิตธรรมชาติก็คือ ก็พูดแล้วพูดอีกเนาะลูกหลานจิตธรรมชาติก็โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะอัตตาตัวตน หลงว่ามีตัวมีตนหลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงสัมผัสหลงอารมณ์ทุกอารมณ์เลยนี่คือสิ่งที่เรามากำจัดแล้วที่ใจเป็นผู้เป็นซะเองเพราะฉะนั้นท่านก็ให้ฉายาว่าใจเป็นอวิชชา มันใจวิชาก็เลยตั้งสติปัญญามาอบรมใจให้ใจรู้ความจริง แล้วทีนี้ถ้าเรามีเวลาลวดไม่มีอุปสรรคไม่มีกิจกรรมมันเลยทำได้สะดวกนะลูกหลานมันทำได้สะดวกจริงๆนะเพราะฉะนั้นไม่ผิดหรอกค่ะถ้าเราปลีกออกมาไม่ได้อยู่กับหมู่คณะไม่ได้อยู่กับวัดวาอาราม ไม่ได้ผิดต่อการว่าเป็นแม่ชีหรือเป็นอุบาสิกาหรอกค่ะเพราะว่าอุบาสิกาจริงๆก็คือยังอยู่เรือนได้เลยแต่ขอให้รักษาศีลแปดให้ดีอย่างเงี้ยค่ะลูกหลานก็ขอให้ศีลแปดอย่าด่างอย่าให้มีมัวหมองอย่าให้ด่างพร้อยแล้วก็เอาให้สมบูรณ์นะลูกหลานถึงงั้นที่อยู่ก็ไม่แต่ต้องค่อยอยู่เดียวนะ แต่ดูเดียวนี่ก็แล้วแต่ใครจะใช้ปัญญา เพราะว่าได้ประสบการณ์มาแล้ว แล้วพ่อแม่ครูอาจารย์บางสายท่านก็เมตตา หลาย อย่างวัดที่อย่างเอาใจแจ้ขอเอ่ยถึงแล้ววัดป่าบ้านตาดก็ทรงเมตตาแบบนี้นะ ให้อยู่เดี่ยวอย่ามาอยู่รวมกันอย่าประชุมกันให้อยู่คนละกุฏนะ แล้วห้ามทำปรุงอาหารมาเลี้ยงท่านเลยนะห้ามทำครัวนะนั่น เนี่ยเพราะนี้นี่คือข้อยืนยันว่าถึงจะอยู่วัดกับองค์ท่านก็จริงแต่ท่านก็ให้อยู่คนละกุฏกุฏละคนแล้วห้ามปรุงอาหารมาถวายท่านถ้าอีกต้องเลี้ยงพวกเราที่ไปอาศัยภาวนา แต่ถึงกันนั้นท่านก็ยังให้ปลีกวิเวกนะท่านให้พวกเราไปหาปลีกวิเวกหาที่ภาวนานี่เอานี้เป็นหลักฐานเป็นพยานว่าปลีกวิเวกได้ผู้ที่ว่าปลีกวิเวกยังไง นั่นนะปลีกวิเวกได้ค่ะและทีนี้ อีกนะ แม้กระทั่งวัดอโศการาม ท่านพ่อลีธรรมสโรจังหวัดสมุทรปราการก็ทำแบบเดียวกันกับองค์พ่อแม่ครูอาจารย์องค์พระหลวงตาก็ทรงก็เมตตาบอกว่าที่นั่นจะให้ที่ดินคนละ50 ตารางวา นี่ที่ดินวัดนะบริเวณวัดแล้วก็แบ่งเขตด้วยแล้วก็ให้ปลูกกุฏอยู่หลังละท่าน หลังละคนหลังละท่านเดียวอ่ะอุบาสิกาคนเดียวอ่ะจะเป็นอุบาสิกาก็ช่างเป็นบวชเป็นแม่ชีนี้ด้วยแหละโกนหัวนี่ก็ช่างแต่ให้อยู่คนเดียวหมายถึงว่า แสดงว่าท่านรู้ว่าให้กายวิเวกจิตวิเวก เนี่ยก็เจออยู่แค่สองที่นอกนั้นยายก็เคยไปเดินหาอยู่เหมือนกันวันนี้มาเล่าเรื่องเป็นเหตุเนาะ ไปหาอยู่เหมือนกันแต่ก็มีกิจกรรมและถ้ามีกิจกรรมเราก็รู้เหตุที่เล่าตั้งแต่ต้น เนี่ยมันทำให้จิตมันรับใช้ใจ รับใช้ทำหน้าที่ เพราะว่ากายเรามันเป็นกายจริงๆอ่ะก้อนธาตุเรามันเป็นก้อนธาตุจริงๆอ่ะมันเป็นดินน้ำลมไฟจริงๆอ่ะ มันต้องสั่งการอ่ะไม่สั่งการแล้วมันจะเคลื่อนไหวเหรอเพราะนั้นจิตที่อยู่ในนี้สั่งการเพราะนั้นจิตดวงเดียวไหนจะทำกิจกรรมให้กับที่อยู่อาศัยไหนจะทำกิจกรรมไม่รู้แหละร่วมหมู่คณะไหนจะทำไม่รู้แหละไม่อยากพูดแค่นี้พอ มันก็เลยสะดุดนะลูกหลานมันสะดุดมันไม่รวดนะคะ แต่เราปลีกวิเวกมันรวด เห็นผลก็ฝากไว้นะ ลูกหลานชาว ญาติธรรม จิตเป็นธรรมตามธรรมชาติจิตปฏิบัติกายวาจาใจตามใจตามกายตามธรรมชาติที่มาเกิดแต่ละชาติก็เขาก็อยู่กับก้อนธาตุจนกระทั่งหมดชรามรณะตายตายก็ตายหมุนหมุนเวียนกลับมาก็มาเกิดใหม่ก็มารับใช้ก้อนธาตุเหมือนเดิมมาประกอบสัมมาอาชีพมาศึกษาหาความรู้เอาความรู้ไปทำงานรับเงินเดือนก็มาเลี้ยงตัวเองเหมือนเดิมมีลูกมีหลานมีครอบมีครัวเหมือนเดิมมนุษย์ทุกวันนี้อยู่เหมือนเดิมตราบใดที่พระพุทธองค์ไม่มาอุบัติขึ้นในโลกมนุษย์ก็จะอยู่ ในวัฏจักรวัฏทุกข์วัฏสงสารสืบไปแต่ณบัดนี้ พระพุทธองค์ทรงมา อุบัติขึ้นยุคนี้ พุทธกัปนี้มี5พระองค์พระองค์เป็นพระองค์ที่4นะเราก็ยังบ้าเกิดอยู่นี่เห็นไหมเรามาเกิดเจอพระองค์พระองค์ว่าถ้าใครอยากหนีทุกข์ใครอยากออกจากทุกข์ใครอยากออกจากวัฏทุกข์วัฏสงสารแล้วก็อยากออกจากสามแดนโลกธาตุก็ทำตามพระองค์ได้พระองค์ไม่ได้มาหวังผลตอบแทนเหมือนกันบาทหนึ่งพระองค์ก็ไม่เคยเรียกร้องพระองค์ก็ไม่เคยสร้างไม่เคยมาชักชวนว่า ท่านจะสร้างนู่นสร้างนี้ไหมท่านก็ ไม่ทำเห็นไหมลูกหลานเพราะนั้นที่เรา มีสถานที่ให้พวกญาติธรรมที่ว่าเอาจริงก็เรามีให้เราก็บาทหนึ่งเราก็จะไม่เรียรายเพียงแต่ท่านก็ช่วยเหลือตัวเองเรื่องกินเรื่องอยู่อันนี้ย้อนมาอีกนะแล้วย้อนมาพูดว่าพระเรื่องที่พูดอยู่เมื่อกี้ว่าพระพุทธองค์ มาบอกพวกเราแล้วมาเมตตามนุษย์ทั้งโลกแล้วว่ามีทางจบได้เพราะว่าพวกเราก็เห็นเนาะเห็นว่าปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาติยังไม่บางคนก็ จากเราไปทั้งที่ยังไม่ชราก็มีท่านถึงบอกความตายไม่เที่ยงแต่ความตายเที่ยงแท้แน่นอน ก็คือ เที่ยงแท้แน่นอนก็คือ ต้องตายแต่ที่ว่าความตายไม่เที่ยงก็คือไม่จำเป็นต้องแก่ไม่จำเป็นต้องสังขารนี้ธาตุสี่นี้ทรุดโทรมชราไม่จำเป็นนั้นพวกเรามาเกิดเขากำหนดวันตายเรามาแล้วนะลูกหลานว่าให้ทุกคนมาเกิดมีวันตายมาเขากรอกวันตายมาแล้วเพราะฉะนั้นลูกหลานก็ มาด้อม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  ปล่อยจิตปล่อยใจอยู่กับธรรมชาติไม่ได้สนใจพระสัทธรรมคำสอนไม่สนใจ สะสมไว้มั่งเลยลูกหลานสะสมไว้สิเวลาเดือดร้อนก็ค่อยนึกถึง พอมีปัญหาสารพัดเข้ามาในชีวิตก็เลยนึกถึงนะไม่ใช่ไม่นึกถึงเพราะว่าอะไร อัศจรรย์ไหมล่ะจิตมันรู้ ว่าพระศาสนานี่คือแหล่งบุญคือจะสร้างกุศล มันก็ดิ้นรนเข้ามาศึกษาธรรม คนนี้ก็ ทีนี้พอมาก็สละทางโลกก็มาถือปฏิบัตินั่นแหละมารักษาเป็นรูปพุทธเจ้านั่นแหละ แต่ส่วนมากก็จะมาได้9 วัน 10 วันหรือปาบาราตนนั้น1 เดือนอะไรอย่างเงี้ยลูกหลานไม่เหมือนพระคุณเจ้าท่านก็จะบวช1 พรรษาก็คือ3 เดือนท่านก็ทำได้เต็มที่เนาะ3 เดือนแต่สตรีเนี่ยอย่างมาก9 วัน 10 วันก็หายากไม่ค่อยได้มีเวลามาสะสม แล้วพอมาแล้วก็ถามว่า ที่ทำ9 วัน 10 วันนี้กรรมทั้งหลายทั้งปวงที่เขาเคยทำดีที่เขาช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกที่เขาจำได้ว่าเขามีแต่ช่วยเพื่อนร่วมโลกเขามีแต่ช่วยเหลือมีแต่ให้แต่ทำไมเขาถึงชีวิตเขาถึงได้มีแต่ปัญหา มันลุมหมดเลยแต่ก็เห็นไหมมีจิตระลึกได้ว่าจะมาถือเป็นอุบาสิกา ถ้าว่ามันก็เลยมาถือเนี่ยแหละลูกหลานมาปฏิบัตินั่นแหละมาพาจิตพาใจอยู่ในข้อเว้นข้อวัดข้อปฏิบัติเป็นอุบาสิกา ก็เลยถามว่าพอมาเป็นแล้วหายไหมกรรมทั้งหลายทั้งปวงจะหายไหม ยายแจ้ก็ถือโอกาสตอบให้ลูกหลานฟังนะก็หายเท่าที่ทำได้สมมติเรามีทำจิตทำเสียไว้ทำกรรมไว้ทำไม่ดีไว้ เป็นร้อยอย่างนี้แต่ถ้าเรามาปฏิบัติ9วัน10วันเราอาจจะได้40-50มันก็เบาบางไปนะลูกหลานดังนั้นเดี๋ยวยายจะแถมให้นะถึงลูกหลานไม่ได้มาโดยตรงลูกหลานอยู่ทางโลกลูกหลานก็ปฏิบัติที่ใจลูกหลาน ทำจิตทำใจตรงกับพระธรรมคำสอนนะไม่ใช่ว่าจะต้องมาปฏิบัติละมาเลยถึงจะมาทำได้ไม่ใช่นะลูกหลานลูกหลานอยู่ในครอบครัวนั่นแหละค่ะอยู่ตามปกตินั่นแหละค่ะแต่ลูกหลานเก็บเกี่ยวเอานะก็ท่านถึงบอกว่า ถ้าอยู่ใน ยังครองเรือนอยู่ก็เข้าสู่พระอริยบุคคลได้ยังไง นั่น เมตตาขนาดไหนบอกไว้ขนาดนี้เลยสะสมเอานะว่าอย่างน้อยไม่จำเป็นต้องมา ก็ เข้าถึงก็สะสมบุญสะสมกุศล สะสมความรู้สะสมธรรม เข้าไปไว้ที่จิตที่ใจแล้วพอมันแน่นหนาขึ้นมันมีกำลังขึ้นมันก็จะจัดนะลูกหลานมันคือเหมือนทำสูงไงเหมือนคนมีตำแหน่งสูงๆนั่นแหละลูกหลานเขาก็ต้องเอายศให้ใหม่ใช่ไหมเหมือนกันอันนี้เหมือนกันถ้าทำเรามีระดับขึ้นเขาก็จะ พระธรรมก็จะจัดสรรเองจัดสรรจริงๆลูกหลานเนี่ยดังนั้นยายแยกก็เลยบอกให้สะสมเอาสะสมมาอย่างน้อยนั่นแหละที่ว่าครองเรือนก็ยังปฏิบัติได้ท่านถึงบอกว่าครองเรือนนะแต่ก็สามารถเข้าสู่พระอริยบุคคลได้ท่านถึงบอกพระอริยบุคคลก็คือพระโสดาปฏิมาคไงพระโสดาไงลูกหลาน เขาเข้าพระโสดาแล้วอย่างแจ้ก็พูดแล้วพูดอีก7ชาติขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจมาอีก7ชาติใน3เดือนโลกธาตุนะแล้วถ้าขยันหน่อยก็มา3ชาติ ถ้าขยันมาหาขยันก็มาอีกชาติเดียวเห็นไหมลูกหลาน ถ้าลูกหลานมาปฏิบัติแล้วมาภาวนาแล้วถามว่ามันลบไหมมันล้างไหมมันจบไหมไอ้สิ่งที่ทำไว้นี่กรรมเวรทั้งหลายทั้งปวงแต่มันลมจัง เพราะนั้นลูกหลาน ถ้าตั้งใจมาทำก็ทำไปเต็มที่นะทำใจนี่แหละไม่ได้ไปแบกหาอะไรหรอกทำที่ใจ แล้วพอออกไปแล้วลูกหลานต้องไปสานต่อนะมันจะได้ มีกำลังมันจะได้จบสิ้นกับทุกข์เพราะลูกหลานก็ต้องรู้นี่นาว่าทุกข์เป็นยังไงรสชาติยังไง มันก็ต้องเห็นกันไม่มีใครไม่เสวยทุกข์เพราะนั้นถ้าลูกหลานกลับไป ออกจากอุบาสิกาลูกหลานไปเป็นชาวโลกธรรมดาลูกหลานก็ต้องอยู่ในศีล5ข้อนี้ล่ะ <laughs> ไม่ศีลไม่5ข้อไม่ได้เป็นเนี่ยพระโสดาเป็นไม่ได้นะเป็นพระอริยบุคคลไม่ได้นะ นี่ แล้วทีนี้พอ หนักๆเข้าก็บอกแล้วไงถ้าขี้เกียจอ่ะก็มาแค่นั้น เพราะฉะนั้นพระโสดาก็มีก็เคยบอกลูกหลานกันไว้แล้วเด้อจ้าก็มีแค่เว้นอยู่สาม มีสักกายทิฏฐิ ศีลพัตวิจิกิจฉาศีลพัตตปมาสก็หมายถึงว่า ละสักกายะทั้งหลายทั้งปวงไม่มีทิฏฐิไม่มีมานะไม่มีอัตตาตัวตนเชื่อทุกอย่างเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องสวรรค์เรื่องนรกสวรรค์เรื่องสามแดนโลกธาตุเป็นตามที่พระองค์ที่มีในโลกนี้จริงค่ะ วิจิกิจฉาคือไม่ลังเลสงสัยอะไรทั้งนั้นไงไม่มีคำว่าหลงลังเลสงสัยว่าโลกนี้เกิดขึ้นมีอะไรเกิดแล้วจะตั้งอยู่แล้วจะไม่ดับไปไม่สงสัยทุกอย่างเกิดขึ้นดับไปแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแม้แต่ตัวเรายังเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็เห็นเนาะไม่มีใครคงอยู่เพราะแม่อาจารย์ท่านบริสุทธิ์ขนาดไหน พระจิตไปไหนมาไหนได้สบายสบายโดยที่ไม่ต้องเอาร่างกายไป ร่างกายท่านก็ยังต้องคืนให้กับธาตุให้กับโลก ใช่ไหมร่างกายพ่อแม่อาจารย์ท่านก็ต้องคืนให้กับโลกเพราะว่ามันเป็นของมาจากโลกมันเป็นดินก็ต้องคืนสู่ดินมันเป็นน้ำก็ต้องคืนสู่น้ำมันเป็นไฟก็ต้องคืนสู่ธาตุไฟธาตุลมลมกับไฟเป็นของโลก ดินกับน้ำเป็นของพ่อแม่ให้มามันรวมตัวแล้วมันก็เป็นตัวเราว่าก็ใช้ได้9อะไรล่ะ100 ปีเป็นเกณฑ์ก็เป็นอยู่แค่นี้ ทีนี้ท่านมาพบพระสัทธรรมคำสอนท่านก็เลยเข้าใจรู้วิธีท่านก็เลยรีบฟอกจิตฟอกใจรีบขัดจิตขัดจิตขัดใจรีบทำจิตทำใจให้ออกจากธรรมชาติเพราะว่าจิตพวกเราถูกสร้างมาด้วยธรรมชาติเพราะนั้นเราจะ ออกจากทุกข์เราจะออกจากวัดสามแดนโลกธาตุเราจะต้องทำจิตทำใจตามข้อเว้นข้อวัดทุกประการทุกกรณีไม่มียกเว้นแต่มันก็ทำไม่ยากเท่าไหร่นะลูกหลานเพราะว่ามันทำที่ใจนะลูกหลานมันเป็นขัดที่ใจไงมันฝืนใจแค่นั้นนะลูกหลาน แต่มันก็ ที่จริงมันก็ยากแต่มันก็ไม่ยากลองฝืนเป็นบางอย่างไปนะถ้าลองฝืนได้หนึ่งอย่างฝืนให้เป็นสมุจเฉทประหารนะ ฝืนแล้วนี่มันก็มีกำลังอะสิก็เหมือนเราตีกองทัพของธรรมชาติหรือตีกองทัพของมารตีมันหนึ่งกองอย่างน้อยก็กองนี้ก็หมดแล้ววะเราก็ไปตีด่านกองต่อไปกองทัพมันมีกี่กองก็ตีทีละกองตีให้มันวายวอดไปทุกกองทุกกองก็ตีกองโลภกองโลภกองโกรธกองหลงกองทิฏฐิกองมานะกองอัตตาตัวตนตีไปจนกระทั่งตัวตนตีไปจนไม่เหลือแม้กระทั่งอารมณ์ทุกแม้ก็ไม่ได้ยินดีในด้านในธาตุสี่ดินน้ำไฟตีจนรู้ว่าทุกอย่างเป็นอนัตตาทั้งนั้นไม่มีอะไรไม่เป็นอนัตตาไม่มีอะไรไม่เป็น ไม่มีอะไรเป็นอมตะในสามแดนโลกธาตุเกิดดับเกิดดับ ดังนั้นสิ่งที่พระองค์ มาเมตตาเรา ต้อง น้อมรับแล้วก็ปฏิบัติตามแล้วก็รับถึงระลึกถึงคุณมหาศาลพ่อแม่ครูอาจารย์ถ้าท่านไม่ไปรับมาก่อนไม่ไปถ่ายไม่ศึกษามาก่อนพวกเราก็จะเป็นมนุษย์ เดินดินมนุษย์กินดินพวกเรากินดินพวกเรามาจากดินพวกเราก็กินดินพวกเราเกิดด้วยดินมันก็กินแต่ดินว่าตัวเองกินอาหารอร่อยๆโอ้ยปรุงรสหลากหลายโอ้ยไม่รู้กี่เป็นร้อยแบบร้อยแปดพันชนิดไม่รู้ละสีสันมันคือว่า อาหารการกินที่แท้กินดินแล้วตัวเองก็ดินดินอาศัยดินโอ้ยหมดปัญญา อะไรหมดอะไรแต่อยาก หมดความรู้ จะพูดคำไหนดี ว่าให้พออย่างนี้นะแล้วก็ถึงว่าเราต้องตายเราต้องตายเราต้องตายเราหนีตายไม่พ้นบางคนเราต้องตายพอนึกถึงตายมันจะแข็งแรงตัวลูกหลาน ความลับเคล็ดลับ ในตามันโอ้พอดีอยู่นะวันนี้ยายแจ้ไม่โกงดีกว่า <laughs> แล้วก็ไปมีคำถามอีกอยู่นะแต่ยายแจ้เอาแค่นี้ก่อนเด็กน้อยก็ว่ามี นี่แหละที่ผู้ท่านผู้จะมาประเดิมมามีคนมาประเดิมแล้ว <laughs> เอาประเดิมอยู่9 วันก็ขอให้ท่านผู้มีประเดิมนี้ได้มหาศาลนะถึงจะมาน้อยวันแต่ขอให้ปัญญาท่านเป็นเลิศมันจริงๆแล้วปัญญาเนี่ยได้ปัญญานี่มันประหารน่ะมันประหารอวิชชามันประหารความไม่รู้พอเกิดปัญญาแล้วมันก็รู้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 แบบแต่ว่าจริงภาษาบาลีก็ วิชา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  ความไม่รู้อวิชชาอวิชชาวิชาเหมือนกันเราก็ไม่ต้องไปศึกษากันมากหรอกลูกหลานเอามันดื้อๆเอามันห้วนๆเลยไอ้ความไม่รู้ความไม่รู้ของพวกเราเนี่ยมันเลยทำให้พวกเราอยู่ในโลกสมมติสืบไปไม่จบไม่สิ้นแล้วถ้ามันสุขก็ไม่ว่าหรอกแล้วถ้ามันเป็นไม่มันคงอยู่ก็ไม่ว่าหรอกแต่ ไม่มีใครคงอยู่ไม่มีใครอยู่คงที่ไม่ เอาแถมอีกหน่อยดีไหมเนี่ยยายแจ้ชอบแถมอยู่แล้ว พี่น้องท้องเดียวกันรักกันน่ะรักกันไม่มีปัญหาแต่พอเรื่องมีสมบัติฮ่าเป็นศัตรูทันทีน่ะเห็นไหม ใครเป็นรู้ไหมจิตไอ้จิตสังขารจิตที่มันไม่รู้ภาษาน่ะมันรู้แต่โลภไงก็เราไม่ได้ฆ่าตัวโลภไง เห็นอย่างอ่ะลูกหลาน ตอนแรกเอาพี่น้องกันก็รักกันดีช่วยเหลือกันดีแต่พอว่าพอมันมีเรื่องสมบัติเอาละเว้ยทีนี้เป็นเรื่องเลย ว่าไม่ต้องไม่เรื่องนึงก็เรื่องนึงก็มีเรื่องมีปัญหามา เกิดจะได้นั่นแหละลูกหลาน เกิดจะได้ก็เลยแตกกันแตกคอกันแบบนี้แตกคอแตกญาติจนไม่รู้จักกันเลยเนี่ยนะลูกหลานอะไรก็ตัวสมบัตินะแล้วก็ตัวอะไรตัวโลภไง นะแล้วทีนี้ท่านถึงให้เราฆ่าตัวโลภไงถ้าไม่ฆ่าตัวโลภก็ไม่มีกำลังเด้อก็กองทัพนั่นแหละที่ยายแจ้เรียกกองทัพมาฆ่าไม่ให้ได้นะลูกหลานตัวโลภเราจะโลภไปทำไมเราต้องตายแล้วของที่ได้มามันก็คงอยู่แต่มันถ้าเป็นของแผ่นดินมันก็อยู่ที่เก่ามันไม่ย้ายหรอกแต่เป็นของใช้มันก็แตกสลักหักพัง ไว้ถ้าเป็นข้าวของเงินทอง มันก็ย้ายที่ได้นะลูกหลานย้ายที่ได้ไงก็เอาไปขายไง จ้าเอาไปขาย ถ้าบุญวาสนาเราไม่พอบุญเราไม่มีมันก็ไม่อยู่หรอกสมบัติที่หามามีมูลค่าขนาดไหนก็ตามเอาไปขาย จ้ะ <laughs> นี่แหละสมบัติพวกนี้แหละมันเปลี่ยนได้แต่สมบัติที่พระองค์มอบให้มนุษย์ทั้งโลกเฮ้ย ไม่มีซื้อมีขายแล้วไม่มีใครมาแย่งได้ไม่มีใครมาเอาไปได้แล้วไม่มีใครมาขโมยได้โอ้ทุกวันนี้ขโมยก็เยอะจัดดีล่ะไว้ มันเขาไม่รู้เขาถึงขโมยจ้ะ เพราะว่า มันจะโหมหาบาปบาปมหาบาปเพราะเบียดเบียนเขาตัวเองไม่ได้ทำแต่ไปขโมยจนมีโลกโซเชียลลงหนังสือลงโทรศัพท์อยากเขาฟ้องมาถึงยายแจ้ว่ะยายแจ้ก็เล่าสู่ลูกหลานฟังเรื่อยเลยว่ามันเกิดประโยชน์อยู่แล้ว ก็เลยฝากว่าทำไมไม่ทำมาหากินทำไมต้องขโมยโอ้ พระพุทธเจ้าก็สอนเราให้สุจริตแบบนี้ถ้าไม่สุจริตเอามันก็ตกไปถึงลูกเราหลานเราลูกเราหลานเราก็จะรับโทษรับกรรมนะลูกหลานนะเอ้ยรับแน่ๆเลยถ้าเรายังไม่ได้รับเพราะเรามีอะไรความมีบุญที่ทำมามีกำลังต่อสู้อยู่มันก็เลยอยู่ได้แต่มันไปตกกับลูกกับหลาน ตกแน่ๆอย่างคนพ่อแม่เคยทำฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ย พ่อแม่อาจจะไม่ได้รับกรรมมันไปตกกับลูกนะลูกหลานตกกับลูกไม่ตกกับลูกก็ตกกับหลาน ทุกวันนี้มนุษย์